โอ้เป็นนายแล้ว
มาจากบ้านอุไรรักครับโอ้ยเด็กชายครับ เด็กชายสงวนนามสกุลอุไรรักครับ
เด็กชายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบหกครับ
หกสิบหกปรบมือให้เด็กชายสงวนหน่อยค่ะ
ครับ
อ่าเอาผู้ชายก่อน ค่ะอ้าวเพื่อนคนต่อไปแนะนำตัวให้เพื่อนผู้หญิงรับรู้รับทราบอ่าเด็กชายอะไรคะ
ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบวนคงควร หมู่ห้าบุตรเพงครับ ผม
เด็กเด็กชายบัวอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบเก้าครับ
ความสามารถพิเศษ
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะคนต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเพื่อนเพื่อนผู้ชายคนต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายสมผมเด็กชายสมยศนิชัยรามครับ
โอ้
มาจากสนวนครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบสี่ครับผม
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับผม
เพื่อนเราหล่อไหม อี การแสดงพลังเห็นดีหรอ เนาะ นะ เดี๋ยว เพื่อนคิดว่าเพื่อนมีข้อดีตรงไหนคะความดีของเรา
ความดีครับ ความดีก็เคยเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านครับผม
โอ้ อ่าขอบคุณมากค่ะวันนี้มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ สาวๆอ้าวเกทับหน่อย
มาสาวๆบ้าง
สาวๆใครคิดว่าอายุน้อยที่สุดในห้องนี้
ให้ยกมือสิ
ใครอายุน้อยที่สุด อ้าวเจ็ดสิบปีขึ้นมีไหม แปดสิบมีไหม อันนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วคะ
เจ็ดสิบสามจ้ะ
โอ้โห ปรบมือให้เจ็ดสิบสามหน่อยค่ะ อ่าแนะนำตัวนะคะผู้หญิงต้องแนะนำแบบไหน อ่า
หนูหนู
หนูชื่อ
หนูชื่อนางเวียนบำเพ็ญเพียรจ้ะ
นางที่ไหนแสดงว่ามีผัว
ผัวก็ไม่มีเสียแล้วจ้ะ นี่ครูสอบยมยมยม หนอ
อ่ะเอาใหม่เนาะหนูชื่ออะไรคะ
จ้ะ นางเวียนบำเพ็ญเพียรจ้ะ
อ๋อเนี่ยนางเมียนาง
โอ้เด็กหญิงเวียนบำเพ็ญเพียร
ชอบมากเนาะเด็กหญิงเวียน
จ้า
เด็กหญิงเวียนบ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านใหม่หมู่หก
บ้านอะไรคะบ้านอ๋อบ้านสามแวงใช่ไหม
บ้านใหม่ จ้าบ้านใหม่สามแวงหมู่หกจ้า หมู่ของครูพิรุณจ้า
เอ่อ หมู่ครูพิรุณ
ตะมานพวงตะมาน
ตะมาดพวงจ้ะ
แต่ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระซิบว่า มีแฟนตั้งแต่อายุสิบสี่
สิบเจ็ดค่ะคุณครู
จริงไหมคะ
จ้ะ
แล้ว
แต่ก่อนเป็นลูกผู้ใหญ่เนาะ
เออ
เขาก็แต่ก่อนก็สวยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังสวยนะ สวยไอ้ตอนอายุเจ็ดสิบสามจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ยังยังยัง
อ๋อจ้ะ
ยังจำได้ไหมความรักครั้งแรก
อ๋อจำได้จ้ะ
เริ่มต้นแบบไหน
เริ่มต้นแบบคนเขาอยู่บ้านไกลเนาะมาเห็นลูกสาวผู้ใหญ่เขาชอบเขาว่าสวยแต่ แต่แฟนยายนะที่เรนะ ถามครูพิรุณดู
แล้วอันนี้ถามต่อ
จ้ะ
ยายเป็นคนยายเมื่อกี้ยายบอกยายหนูบอกว่าหนูเป็นคนสวย
จ้ะ
แล้วทำไมหนูถึงไปติดใจแฟนได้ล่ะคะ
โอ้ก็แกพูดมีเสน่ห์ไงเราก็หลง ขี้เรแต่คารมเป็นหนึ่งเลย
ยก จำจำครั้งแรกที่เขามาจีบหนูได้ไหมเขาใช้คำพูดว่า
แต่ว่า
จำได้ไหมความประทับใจในตัวแฟน
อ๋อเขาพูดว่า โอ้หนอ เขาว่าเขาชอบนะไอ้คนแต่ก่อนก็อายเนาะ
ตอนไหน
โอ้ก็มองกันไปมองกันมาก็ปิ๊งกัน น้องเลยนะ
แต่งงานตอนอายุสิบสี่
สิบเจ็ดจ้ะ
สิบเจ็ดมีลูกตอนอายุ
ตอนอายุยี่สิบจ้ะ
มีลูกกี่คน
สองโอ้สี่คนค่ะ ผู้ชายสามหญิงหนึ่งจ้ะ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมสุดยอดเลยเห็นนะ อย่าห้ามโกหกนะเราเป็น
ครับ มีคนเดียวครับ
มีคนเดียว
ครับ แต่หลายที่
เอ๊ เพื่อนเรามีเสน่ห์นะ อันก็มีบ้างเนาะ
ครับผมธรรมชาติครับ
สีสันไหม
สีสันครับธรรมธรรมธรรมดาครับ
ดีไหมล่ะ โอ้ธรรมดา
ครับครับ
ตอนนี้แฟนยังอยู่ไหมคะ
อยู่กับ
ชื่ออะไร
ชื่อนางมโนคงควร
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีหลายที่
ก็พูดไปงั้นแหละครับ
ประมาณกี่คน
คนเดียวครับ
แอบมีแค่คนเดียวเนาะ
ครับ คนเดียว
แกไม่กล้าเปิดเผย
เอออันนี้
คนตรง
อันนี้หมออัดคลิปไว้แล้วนะ
ตรงครับ พูดจริงพูดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นจะแวะไปที่บ้าน
พอเห็นผมมาถ่ายวิดีโอแกบอกว่าคนเดียวเลย
ครับผม
อันนี้หาเรื่องให้ครอบครัวรักกันขึ้น อ๋อถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนุก
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์พิรุณแกชอบอยู่แล้วผมนี้ ชอบชอบแย่ผมนะครับ อาจารย์พิรุณ
ค่ะ
เอาอีกสักคนหนึ่งคุณยายผมขาว
โอเคค่ะไหน โอ้
ครับขอบคุณครับ
โอ้คน ขอบคุณนะคะอ้าวเมื่อกี้เราฟังนี้
เอามีวันเดียว
หนู แนะนำตัวหน่อยนะคะหนูชื่อ
ไม่พูดไม่หรอกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอไมค์ค่ะ
ขอไมค์ขอไมค์
อ้าว
หนูชื่อเด็กหญิงพยอมอาทวีกูลค่ะ
เอาเอาเอาใหม่ค่ะหนู
ใกล้ๆปาก
เอาใหม่เอาใหม่เออ
ค่ะหนูชื่ออะไรคะ
บอกไม้
เด็กหญิงพยอมอาทวีกูลค่ะ
เด็กหญิงพยอม
จ้า
เด็กหญิงอยู่กับใครคะตอนนี้กำพร้าพ่อแม่ไหมคะ
อยู่กับแพ่อยู่กับพี่มณีค่ะ
โอ้พี่มณี
ค่ะ
สาวเหมือนกัน
จ้า
บริ
คนคนชื่อมณีนี่ขยันนะใช่ไหม
ใช่กับพี่สาว
จำได้แล้วแล้วทำไมถึง
พี่มณีก็โสดนะคะ
แล้วไม่เหงาเหรอคะ
ไม่เหงาหรอกอยู่กับหลานลูกๆสบาย
หนาวไหม
หนาวก็ห่มผ้าห่มเอาค่ะ
จริงเหรอ
จ้า
เขาบอกว่าอะไรนะคุณพิรุณหนาวเนื้อห่มเนื้อถึงหายหนาว
อืมห่มเนื้อ
เคยห่มบ้างไหม
ห่มไม่ดีหรอก
ห่มไม่ดี
ห่มตราคนนะไม่ดีแต่ห่มผ้าถึงจะดี
อืมปานวมตอนนี้อยู่อยู่ที่บ้านสองคนกับพี่มณี
จ้ะ
กับหลาน
กับหลาน
อ๋อ
กับลูกก็
แล้วเคยคิดว่ามาเรียนในวันนี้จะเจอเนื้อคู่ไหม
ไม่เอาแล้วค่ะปูนี้แล้วจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาเป็นเพื่อนไง
ไม่เอาแล้วค่ะลูกหลานเยอะแยะเพื่อน
โอเคค่ะเพื่อนโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เก้า